ครับพบกับการ์ดเกม OHVER Channel นะครับ นี่ก็เป็นคลิปแรกของช่องนะครับ ก็อยากให้ทุกคนกด like นะถ้าสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะ เออวันนี้เราก็จะอยู่กับ deck โปรไฟล์อ่า บอลมาสเตอร์รีเบลกาโลนะ deck หุ่นเชิดนั่นเองโอเคความตาย โอเคมาอ่าแล้วก็เริ่มกันเลยนะสำหรับคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอให้กด like กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเลยนะครับ โอเค โอเคเริ่มที่การ์ดใบแรก buddy ของเราเนี่ยนี่ โบนมาสเตอร์รีเวลแกโลแน่นอนใช้ห้าใบใช้ห้าใบ เออโอเค ใบต่อมา โบนมาสเตอร์กราเซีย อ่าโบนมาสเตอร์กราเซียขอเข้าเจนเกตมามอนเตอร์ทุกใบสนามมันชนขึ้นมือได้เคาน์เตอร์แอค ระหว่างแอทเฟสอ่าเลือกมันคู่แข่งตีคู่แข่ง สายประจำคุณเจ็ดโอเคฮะ ใบต่อมา โบนเลเบอร์อูดาครูส ใส่สามใบ ใบต่อมาโบนมาสเตอร์ซับบราด ใส่สองสามใบนะ โอเคใบต่อมา โบนเลเบอร์เวนเดต้ามี skill อ่า Phantom Possession Possession นะ อ่าเลือก monster หนึ่งร้อยไปสามคู่ต่อสู้บุเลสการ์ดนี้จ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็บวกสอง critical ให้กับการ์ดที่เลือก จนจบ turn เอาไว้บอกคีติดชื่อ skill ติดเป็นพอ turn อืมใบต่อมา การ์ดเพิ่ม gauge เดนวิสาดากอนเทคเข้า skill เข้าสนามนะชาร์จสอง gauge ได้รับหนึ่งได้รับหนึ่งความแข็งหนึ่งหน่วย ใบต่อมา มังกรทมินเออร์โบใส่สองใบ อืม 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 ใบต่อมาเป็นเกรดสามนั่นเอง อืมมังกรโอเวอร์เทิร์นมอนทมินอบิเกล อ่าโอเวอร์เทิร์นอบิเกลบังคับจบ turn นะ น้องพูดอะไรมากเลยแบบเวลา ใบต่อมาเคลส์เดลเบิร์กเข้าสนามเปิดสามแค่เออไม่อะไร เออ ก็ นี่คือ monster ของ deck นี้นะต่อไปก็ดูเวทมนต์กัน เวทมนต์ใบแรกนั่นก็คือ ดอสตริง อืม และการนี้เราเรามี รายการนี้ได้มาแข่งขันโจมตีโดยไม่ใช้ Link Attack และเรามี ความตายบน สนามนี้เท่านั้น อ่าแค่เขาว่าจ่ายหนึ่งจ่ายหนึ่งหน่วย เลือก monster บนสนามคู่ต่อสู้ที่ไม่ทำการการที่ไม่ได้ทำการต่อสู้ ที่ไม่ทำที่ไม่ได้ทำการต่อสู้ ย้ายเป้าหมายโจมตีไปที่การ์ดใบนั้น สักครู่นะ ใบต่อมา การเชื้อเชิญสู่ การเชื้อเชิญ การเชื้อเชิญสู่แดนมรณะ ใส่สองใบ เซตวางบนสนามมาก็เล่นคู่แข่งแทนแหละ แต่สังเกตเล่นคู่แข่ง ใบต่อมาก็เป็นการ์ดหยิบหลุม อ่า เทนซิโน เทนสทีโน อ่า แค่ข้อจ่ายหนึ่งเลือด นำความตายจากหลุมอะไรก็ได้ อย่างน้อยก็เนื้อไม่ติดเผา ไม่ติดประเภท ไม่ติดประเภท ติดแค่เผา ใบต่อมา Rune of the Deep ใส่สองใบ ใบต่อมา Black Ritual อ่า แค่ข้อทำลายมังกรดำบนสนามเราหนึ่งใบ ชาร์จนำเบอร์สองกองเข้าสู่ช่องเกต เราได้พลังชีวิตหนึ่งหน่วย จั่วการ์ดสองใบ ติดหนึ่งครั้งหนึ่ง turn ใบต่อมา Dragon Shield โล่แห่งมังกรดำ เออ ง่ายๆลายง่ายๆรู้เทคกันดีเนาะ เออเขาเล่นนักเน็ต ใบต่อมา Des Estuary อ่า ไล่ได้เมื่อเรามีสีเลือดหรือมากกว่า แคทคอร์สปรับเลือดเป็นสาม จากนั้นทิ้งมือทั้งหมดแล้วจั่วสี่ใบ ถ้ามือไม่เหลือก็ใช้ได้นะ โอเค โอเค ใบต่อมา Devil Stigma ใส่สองใบ ใบต่อมา Abyss Symphonian จ่ายหนึ่งเกตจั่วสอง จะเลือดต่ำหกแหละ โอ้ ต่อไปก็ไปดูไอเทมกับไม้ตายกัน โอเค ต่อมาก็เป็น อ่าเมียนเดียว Dead Pen Travel อืม แคทคอจ่ายหนึ่งเลือด อ่า แอคเลือกความตายในหลุมหนึ่งมอนเตอร์ที่มีความตายในหลุมหนึ่งใบ เลสการนี้คอการ์ดนั้น โดยจ่ายค่าคอร์ส แค่นั้นแหละ ใบ แล้วก็ไม้ตายของเรา Hellgate Water นะ อ่า ก็ แค่ข้อจ่ายสาม gauge call monster ความตายไม่เกินสองใบที่มีไซส์ต่างแตกต่างกันจาก drop zone ลงในสนามในช่องแตกต่างกันดูจ่ายค่าคอร์สและเรากลับสู่ attack phase อีกครั้ง โอเค ต่อไป sideboard นะครับ เริ่มไม่โอเค sideboard ของใบแรกของเรานะ แล้วยอทีเอ่อรู้เทคกันดีเนาะใจหนึ่ง gauge ใจหนึ่ง gauge อ่า ครั้งต่อไปรับความเสียหายลดความเสียหายลงสองหน่วย อ่า ต่อมาถอด soul ของ monster หน่วยบนสนาม แล้วก็เทคที่ตามใช้กันบ่อยๆจนจบทันนี้คนไม่สามารถ call monster เกินสามใบได้ ใส่ไว้หนึ่งใบ ใบต่อมาสำหรับการป้องกัน ก็ไม่เชิงป้องกันนะส่วนกลับอะ เอ่อ บนเลเบอร์ซับลาดอ่า ยิง เคาน์เตอร์แอคอืม สำสำหรับคนที่ต้องการที่จะป้องกันนะ ใส่เพิ่มเข้าไปเป็นสี่ใบก็ เหมือนเดิม การจะชื่อสุนันมาอะไรนะเออใส่เพิ่มอีกหนึ่งใบ สำหรับก็ถ้าคนที่เจอ deck ที่มันยืนหนักๆแล้วตีไม่เข้าค่อยเข้าเนี่ย แล้วก็ใส่ความตายรูปแบบเก่าก็ได้นะอ่าเกตเดอร์แกโลเกตทุสนะ อ๋อข้อคอคอได้เมื่อเรามีหลุมสามใบมากกว่าในหลุม มีความตายชื่อไม่ซ้ำกันในหลุม ไม่อ่าแล้วก็มี เอ่อ monster ความตายทั้งหมดได้รับสองพันหนึ่งคีเออใส่ไว้หนึ่งใบหรือมากกว่าได้ โอเคก็จบแล้วสำหรับ คลิป list deck ความตายก็ขอให้ทุกคน กด like กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับสาธุเอ้ยไม่ใช่ของครับ